สวัสดีครับผมโอตะตัวปลอมวันนี้จะมาทำคลิปรวมความตอแหลของหลวงปู่พุทธสุริยะจักรวาลชื่อมึงจะยาวไปไหนวะเนี่ยและสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่าไอ้หลวงปู่พุทธสุริยะจักรวาลเนี่ยมันคือใครผมจะพูดแบบสั้นๆง่ายๆให้คุณฟังแล้วกันนะครับมันก็คือคนที่จะมาแทนที่หลวงปู่เณรคำนั่นเองนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าเณรคำบีไลนะครับผมแหมทำตัวเหมือนกันเปรียบบอกมีอิทธิฤทธิพิเศษมีพลังรู้จักกับคนนั้นคนนี้บวชมาหลายพรรษาเหมือนกับเณรคำเลยนะครับผมนะก็ถ้าเกิดว่าใครนึกไม่ออกก็ลองไปหาข่าวเณรคำดูแล้วกันนะครับผมเพราะสุดท้ายแล้วชายคนนี้ก็จะโป๊ะแตกแบบเณรคำนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันดีกว่าว่าชายคนนี้นะครับเขาได้โกหกตอแหลอะไรไว้บ้างโดยตัวผมเนี่ยจะขอเรียกพุทธสุริยะจักรวาลสั้นๆนะครับว่าพี่โลนเนื่องจากว่าถ้าให้พูดพุทธสุริยะจักรวาลทั้งคลิปเนี่ยบอกเลยครับลิ้นพันกันแน่นอนโอเคเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันดีกว่านะครับพี่โล้นของเราเนี่ยได้ไปโกหกพระท่านหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าภาสกร ว่าตัวพี่โล้นเนี่ยบวชมานานกว่านะมีพรรษามากกว่าซึ่งจากตามหลักศาสนาพุทธแล้วนะครับถ้าเกิดว่าพระท่านหนึ่งเนี่ยเจอพระที่มีพรรษามากกว่าเนี่ยก็จะต้องมีการกราบหรือมีการไหว้เพื่อเคารพนะครับผมเคารพนับถืออะไรเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วและการที่พี่โล้นเนี่ยไปอ้างว่าตัวเองมีพรรษามากกว่าอะไรมากกว่าเพื่อให้พระท่านนี้เขากราบหรือไหว้เนี่ยมันเป็นอะไรที่เหี้ยมากๆนะครับและเป็นอะไรที่แย่มากๆซึ่งแน่นอนว่าพอตัวพี่โล้นก็ทำแบบนี้นะครับโอ้โห สิ่งที่เขาได้โกหกออกไปเนี่ยโป๊ะแตกทันทีนะครับเพราะทางตัวพระไพวันเองเนี่ยเขาก็ได้ออกมาแฉการกระทำพฤติกรรมของพี่โล้นของเรานะครับผมและที่หนักกว่านั้นนะครับคือหลังจากที่พี่โล้นเนี่ยไปหลอกพระท่านนี้มานะครับตัวพระท่านนี้เองก็ได้เสียชีวิตลงหลังจากนั้นด้วยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่โอ้โหบาดใจมากครับลูกศิษย์ลูกหาหลายคนเนี่ยไม่พอใจพี่โล้นเป็นอย่างมากถึงขั้นที่ว่าจะไปต่อยไปตีพี่โล้นเลยนะครับที่ไปหลอกให้พระแกเนี่ยต้องกราบต้องไหว้นะครับผมเรื่องที่2พี่โล้นของเราเนี่ยได้บอกกับทุกคนนะครับว่าตัวเขาเนี่ยมีทรงนะครับมีร่างทรงนะครับแล้วก็สามารถเรียกมาประทับร่างได้โดยร่างหรือยานที่เขากล่าวถึงเนี่ยก็คือพูดถึงหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับพระเกจิชื่อดังแถบภาคอีสานที่ณปัจจุบันเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับผมซึ่งพี่โล้นของเราก็บอกว่าสามารถเรียกมาประทับร่างได้และด้วยความที่เรียกมาประทับร่างได้เนี่ยสามารถ ทำนู่นทำนี่มีอิทธิฤทธิ์อย่างงู้นอย่างนี้ได้ด้วยนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วนะครับสิ่งที่พี่โล้นของเราพูดออกมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องโป๊ะแตกนะครับผมเป็นเรื่องแค่โกหกตอแหลเท่านั้นเพราะว่ามีใครหลายๆคนเนี่ยออกมาแฉนะครับว่าพี่โล้นเนี่ยได้ไปหลอกเอาเงินนะครับจากลูกศิษย์ลูกหาพระท่านนี้นะครับผมโดยการเอาชื่อของพระท่านนี้นะครับไปหลอกลูกศิษย์ลูกหาในอดีตว่าเนี่ยนะพระท่านนี้กลับมาสู่ร่างผมมาอยู่ในร่างผมนะพระท่านเนี่ยกลับมาเกิดใหม่ต้องการมาอยู่ในร่างผมมาประทับร่างผมเพราะเห็นว่าร่างผมเนี่ยมีจิตใจบริสุทธิ์นู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้แต่หลังจากที่ผู้หญิงออกมาแฉนะครับตัวพี่โรถเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็มีการบอกให้งั้นหลักฐานมาสู้กันเลยดีกว่าอะไรแบบนี้นะครับว่าตัวเขาโกงเงินนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ก็ต้องปล่อยไปตามกฎหมายนะครับว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร แต่ถ้าถามผมว่ามันจบลงอย่างไรผมก็มองแล้วนะครับว่าดูก็รู้เลยนะครับว่าการที่ตัวเองเนี่ยไปกล่าวอ้างว่าตัวเองมียานมีทรงนู่นทรงนี่นะครับผมว่ายังไงเรื่องนี้ก็โกหกแน่ๆแหละครับเรื่องที่3พี่โรสของเรานะครับสมัยที่เขาเริ่มจะมีชื่อเสียงแรกๆนะครับผมเขาได้บอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นผู้วิเศษนะเป็นพระผู้วิเศษเป็นพระที่กลับมาเกิดใหม่เป็นดั่งพระพุทธเจ้าแบบนั้นแบบนี้แต่หลังจากที่ตัวเองพูดออกไปแบบนั้นนะครับแล้วตัวเองเริ่มจะมีชื่อเสียงใครหลายๆคนเริ่มจะให้ความสนใจเนี่ยแน่นอนแหละว่าพระหลายๆท่านนะผมเขาเริ่มที่จะจับผิดแล้วก็เริ่มที่จะตั้งคำถามนะครับและหลังจากที่พี่โรสของเราเนี่ยโดนตั้งคำถามไปนะครับตัวเขาเองก็บอกว่าเอ้ยผมเนี่ยไม่ใช่พระนะไม่ใช่ผู้วิเศษผมเนี่ยมีแค่นามว่าหลวงปู่พุทธสุริยะจักรวาลเฉยๆแต่มันก็มีเรื่องน่าฉงนอย่างหนึ่งนะครับคำว่าหลวงปู่เนี่ยเขาเอาไว้ใช้กับพระหรือพระที่อยู่มานานมีพรรษามานานแล้วอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ตัวแกเนี่ยตัวพี่โรสบอกว่าไม่ใช่พระไม่ใช่ผู้วิเศษแต่ดันใช้ชื่อว่าหลวงปู่แม่มันช่างย้อนแยงแล้วก็ตอแหลอะไรสักขนาดนี้นะครับผมนี่เธอบอกว่าตัวเองมีสแตเป็นพระกลับมาเกิดใหม่นี่ก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับชายคนนี้แล้วนะครับเรื่องที่4มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโควิดนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าโควิดกับประเทศไทยนะตอนนี้มันเป็นอะไรที่สุดแสนจะสาหัสมากๆนะครับไปที่ไหนก็ต้องระวังตัวกันแต่พี่โล้นของเราเนี่ยก็ได้ออกมากล่าวอ้างนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีพลังวิเศษมีสแตนนะครับที่สามารถรักษาโควิดแล้วก็มะเร็งได้แม่ผมก็ไม่เข้าใจจริงๆเลยนะครับว่าไอ้พวกร่างทรงหรือพวกหลอกลวงอะไรพวกนี้นะครับมันเป็นอะไรกับโรคมะเร็งนะครับผมเพราะเวลาร่างทรงองค์ลงทีไรเนี่ยก็จะบอกว่าเนี่ยนะกูมีพลังวิเศษที่ทำให้มะเร็งหายไปได้กูรักษามะเร็งให้มึงได้ซึ่งผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่ามึงไม่มีพลังรักษาอย่างอื่นเหรอวะมึงไม่มีพลังรักษาอย่างอื่นเหรอมึงถึงได้เลือกโรคมะเร็งเนี่ยแถม ตัวพี่โล้นของเราเนี่ยก็ได้ก้าวไปอีกขั้นโดยการบอกว่ารักษาโรคโควิดได้แม่แต่ก็นั่นแหละครับผมหลังจากที่ตัวเองออกมาบอกแบบนั้นไปก็ต้องบอกเลยนะครับว่าโป๊ะแตกและการโป๊ะแตกอะไรในครั้งนี้นะครับต้องบอกเลยว่าโคตรจะเจ็บปวดนะครับเพราะว่าแหมถ้าโดนคนนอกแฉเนี่ยมันก็ยังแบบแถๆได้นะครับแต่ดันนะครับผมรอบนี้ พี่โล้นของเราเนี่ยโดนคนในแฉนะครับคือมันมีลูกศิษย์คนหนึ่งนะครับลูกศิษย์คนหนึ่งเนี่ยเขาได้ออกมาแฉตัวพี่โล้นนะครับว่าพี่โล้นเนี่ยไปโกหกเที่ยวโกหกอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็อ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นเยอะแยะมากมายเพื่อที่จะหลอกเอาตังค์นะครับบอกเลยว่า ความตอแหลที่สร้างมานะครับผมพังทลายทันทีตอนแรกเนี่ยใครหลายๆคนก็คงจะนับถือนะครับแล้วคงจะบอกว่าเอ้ยเนี่ยรักษาได้จริงเนี่ยตอนแรกคิดว่าจะเป็นโควิดแต่พอเจอแบบนี้เข้าไปนะครับผม แน่นอนนะครับโป๊ะแตกกันเลยทีเดียวเรื่องที่5พระกับการรับปัจจัยในทุกวันนี้มันเป็นของคู่กันไปแล้วนะครับผมถึงแม้ว่าตัวพระพุทธเจ้าเนี่ยจะเคยตรัสแล้วก็สอนไว้ว่าพระต้องอยู่ให้ห่างจากตัวปัจจัย ห้ามรับปัจจัยโดยเด็ดขาดแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าณทุกวันนี้พระเองก็จำเป็นที่จะต้องรับปัจจัยนะครับเพราะถ้าเกิดว่ากุฏิหรืออะไรพังขึ้นมาเนี่ยก็ต้องใช้ปัจจัยในการซ่อมแซมนะครับจะให้ใครมาซ่อมหรืออะไรแบบนี้จะไปเรียกร้องเนี่ยมันก็แทบจะไม่มีใครมาช่วยอยู่แล้วนะครับผมฉะนั้นปัจจัยก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับพระณทุกวันนี้นะผมมันก็เป็นสิ่งที่ถูกลดหย่อนได้นะครับสามารถรับได้อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมแต่ว่าตัวพี่โล้นของเรานะครับพุทธสุริยะจักรวาลหาเหวอะไรเนี่ยเขาได้ออกมากล่าวอ้างอีกแล้วนะครับผมแล้วก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มากกว่าพระปกติฉะนั้นเนี่ยตัวเขาไม่สามารถที่จะรับเงินได้สักบาทสักสตางค์นะครับไม่สามารถที่จะหยิบจับเงินได้เลยแต่ก็นั่นแหละครับสิ่งที่พูดมามันก็โป๊ะแตกเหมือนกับไอ้ 3-4 เรื่องที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้เพราะว่าตัวแกเองเนี่ยได้โดนปล่อยคลิปคลิปหนึ่งมาครับเป็นคลิปที่แกเนี่ยไปเกี่ยวกับงานบุญนะครับตัวแกเนี่ยบอกว่าเป็นผู้วิเศษไม่สามารถรับเงินได้ใช่ไหมครับแต่ตัวแกทำอะไรครับผมรับเงินด้วยมือเปล่าเลยนะครับรับเงินแบบแบบรีบรับมาเลยนะครับผมนี่แบบ ว้าวไอ้ที่บอกมาเมื่อตะกี้ว่าเป็นผู้วิเศษแต่พอเห็นเงินปุ๊บนี่แหมรับอย่างไวกันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าโป๊ะแตกกันแบบหน้าไม่อายกันเลยทีเดียวอ้างว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษแต่พอเจอเงินนี่ความเป็นผู้วิเศษเนี่ยหายทันตาเลยครับเรื่องที่6แหมหลอกคนหลอกพระก็ทำมาแล้วนะครับนี่หลอกยันรูปปั้นกันเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าตัวพี่โล้นของเราเนี่ยได้ทำการไปหลอกรองเจ้าคณะอำเภอท่านหนึ่งนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์โดยพระท่านนี้นะครับผมเขาได้รับคำเชิญจากพี่โล้นว่าเนี่ยพี่โล้นเนี่ยเขาได้สร้างรูปปั้นขึ้นมาได้หล่อรูปปั้นพระขึ้นมาซึ่งคนทั่วไปก็คงจะเข้าใจว่าพระที่หล่อขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะเป็นพระพุทธเจ้าหรือพระอะไรแบบนี้ใช่ไหมผมที่ทุกคนเนี่ยกราบไหว้นับถือซึ่งตัวพระท่านเองเนี่ยก็ได้ถามข้อมูลรายละเอียดจากพี่โล้นแล้วพี่โล้นก็บอกว่าใช่เป็นพระเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นพระแกเนี่ยก็เลยไปนะครับพระท่านก็เลยไปเจิมให้นะครับผมเพราะว่าการที่เชิญอะไรแบบนี้ไปมันก็เหมือนเป็นการแสดงความเคารพนับถือของพระที่อยู่ในพื้นที่อะไรแบบนี้นะผมเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเหมือนคุณขึ้นบ้านใหม่อ่ะคุณก็เชิญญาติพี่น้องป้าน้าอาหรือผู้หลักผู้ใหญ่มาเพื่อเป็นการแสดงความนับถือมาเพื่อให้มีสิริมงคลอะไรแบบนี้นะครับแต่หลังจากที่พระท่านนะครับผมแกเจิมไปเจิมมาเนี่ยแกก็รู้สึกผิดปกตินะครับว่าเอ๊ะทำไม พระที่หล่อขึ้นมาเนี่ยรูปปั้นพระรูปเนี่ยมันช่างคลับคล้ายคลับคาคุณซะเหลือเกินแกก็เลยมองไปมองมาเอ้านี่มันไอ้หลวงปู่พุทธสุริยะจักรวาลนี่หว่าซึ่งพระแกก็ไม่พอใจอย่างมากนะครับและพระแกก็ถามว่าเอ้ยทำไมมาทำกันอย่างนี้ทำไมมาหลอกลวงอย่างนี้เพราะการที่ตัวพี่โล้นเนี่ยไปหลอกให้พระท่านหนึ่งมาเจิมให้เนี่ยมันผิดศีลนะครับผิดศีลเป็นอย่างมากและทำให้พระท่านแกเนี่ยอาจจะต้องสึกนะผมอาจจะต้องหลุดจากการเป็นพระกันเลยทีเดียวตัวพระแกเลยไม่พอใจเป็นอย่างมากแล้วก็ขอไม่เจิมต่อนะครับเพราะสิ่งที่พี่โล้นทำเนี่ยมันคือการหลอกลวงนะครับหลอกให้พระท่านหนึ่งเนี่ยมาเจิมสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่ใครหลายๆคนยังไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือเปล่า มาเจิมลงไปเกิดว่าเอาไปหลอกลวงประชาชนเอาไปหลอกอะไรแบบนี้พระแกก็จะเสียหายด้วยนะครับพระแกก็เลยไม่เอาไม่ขอยุ่งเกี่ยวจะดีกว่าแต่ก่อนที่พระแกจะกลับไปนะครับพระแกก็จะมีการสอบถามความจริงนะครับว่าเนี่ยพี่โล้นเนี่ยเป็นพระจริงไหมอะไรจริงไหมทำไมถึงได้ใช้ชื่อว่าหลวงปู่พุทธสุริยะจักรวาลซึ่งตอนแรกไอ้หลวงปู่หรือพี่โล้นของเราเนี่ยก็ได้มีการแถนู่นแถนี่ไปเรื่อยๆครับแต่พอเริ่มโดนซักถามขึ้นพอเริ่มโดนบอกเยอะมากขึ้นนะครับเพราะว่าตัวพระเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการเรียกเจ้าคณะอำเภอจะมีการเรียกสำนักสงฆ์ให้มาตรวจสอบเรียกชาวบ้านอะไรอย่างงู้นอย่างนี้มาใช่ไหมตัวพี่โล้นของแกก็รีบตอบเลยนะครับว่าอ๋อผมไม่ใช่พระนะผมเป็นแค่ฤาษีเนี่ยผมจะเดินทางกลับวัดแล้วไม่ต้องเรียกหรอกไม่ต้องเรียกสำนักสงฆ์ นั่นแหละครับพอตัวเองโป๊ะแตกเนี่ยพอจะเป็นเรื่องเป็นราวปุ๊บเนี่ยบอกทันทีว่าไม่ใช่พระแม่เล่นไปหลอกพระแกได้พระแกก็เป็นคนนิสัยดีเนาะครับผมใครมาเชิญใครอะไรไปก็ไปนะครับตามกิจของสงฆ์แต่เล่นมาหลอกกันแบบนี้ผมก็มองว่ามันก็ดูเฮียเกินทำกันเกินไปแม่หลอกกันได้ไม่น่าเลยประเด็นของพี่โลนหรือหลวงปู่พุทธสุริยะจักรวาลเนี่ยมันยังมีมากกว่านี้อีกนะครับแต่ตัวผมเองเนี่ยเลือกที่จะไม่หยิบยกมานั่นก็เพราะว่าบางเรื่องเนี่ยมันยังอยู่ในช่วงของการพิสูจน์อยู่อย่างเช่นเมื่อล่าสุดนะครับผมมันเป็นเรื่องที่ตัวหลวงปู่พุทธสุริยะจักรวาลของเราเนี่ยโดนแฉว่าไปทำผู้หญิงท้องข่มขืนผู้หญิงอะไรแบบนี้นะครับซึ่งไอ้เรื่องเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของทางกฎหมายเรื่องของคดีอยู่แล้วมันก็พลิกกันไปพลิกกันมาตัวผมเองก็มองว่าถ้าเอามาใส่ไว้ในเรื่องของการโกหกตอแหลแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าตัวผมเนี่ยไปใส่ร้ายเขานะครับเพราะมันยังไม่ได้ตัดสินอย่างชัดเจนผมก็เลยเลือกที่จะไม่เอามาใส่แล้วกันนะครับผมไว้อะไรยังไงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมค่อยมาทำคลิปอีกทีนึงนะครับเพราะว่าคลิปเกี่ยวกับหลวงปู่คนนี้คุณอาจจะได้ดูไปอีกนานพอสมควรเลยนะครับเพราะมันมีอีกหลายๆเรื่องให้ทำเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณคิดเห็นกันอย่างไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับงื้อรับไม่ได้ก็ไปเล่น Free Fire ซะเหี้ย